สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn นะครับ พบกับครูบอสนะครับ วันนี้จะมาตัดต้องย้อนพูดช้าๆนะเพราะว่าเนื้อหาวันนี้นะค่อนข้างสบายๆฟังเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะทุกคนพร้อมยังเอ่ยสำหรับการรับความรู้ใหม่ๆ เข้าสู่ชีวิตของเรานะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เก่งขึ้นทุกวันเลยนะครับ พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมไม่พร้อมพร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมดีมากนะครับ เด็กไม่ตอบครูตอบเองนะครับ นักเรียนไม่ตอบครูก็ตอบเองนะครับ ต้องตอบด้วยต้องตอบด้วยเราต้องแบบ active learning นะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็นะครับ อย่าลืมหยิบหนังสือเรียนของเราขึ้นมานะครับ หนังสือเรียนที่เราจะใช้กันตลอดเลยนะครับ คือหนังสือภาษาไทยป .3 เล่มที่ 1 ของอักษร โอเคครับ หยิบขึ้นมาแล้วนะ หยิบขึ้นมาแล้วนะ เปิดหนังสือเลย เปิดพร้อมเลยนะ วันนี้นะครับ ประเด็นที่ครูจะนำมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่ว่าถ้าเราทำเข้าใจเนี่ยเราจะสามารถดูอะไรก็สนุกกันไปหมดนะ คือเรื่องการฟังและดูสื่อต่างๆ มี 2 ประเด็นเนาะ1คือฟัง 2 คือดู สื่อต่างๆ เรามาดูว่าไอ้สื่อต่างๆมันคืออะไร มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเคครับ ครูขอพูดถึงนิยามในหนังสือเรียนก่อน เขาบอกว่าการฟังและดูสื่อต่างๆ เป็นการฟังและดูสิ่งต่างๆ เช่น ข่าว การ์ตูน ความรู้ต่างๆ ละคร เพลง เป็นต้น จากสื่อที่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้าง วิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เพื่อความสนุกเพลิดเพลินและได้รับความรู้ อ่ะ ครูขอทำความเข้าใจทีละคำก่อน คือการฟังและการดู มนุษย์เราเวลาเราสื่อสารจะมีช่องทางการสื่อสารหลักๆ เป็น 2 ช่อง 1 คือการส่งสาร 2 คือการรับสารนะครับ การฟังและการดูทั้ง2สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าการรับสาร คือการนำข้อมูลเข้ามาสู่ระบบประมวลผลหรือระบบสมองของเรา การฟังคือการรับสารผ่านการได้ยิน ส่วนการดูคือการรับสารผ่านการมองเห็น จริงๆคำว่าดูนี่น่าสนใจเนาะ มีคำว่าดู มีคำว่าเห็น มีคำว่ามอง 3 คำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ การดูเนี่ยคือการที่เราพินิจพิจารณาหรือมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยการตั้งใจเนาะ ถ้าเรามองเนี่ยเราจะไม่ได้แบบโฟกัสที่ตรงไหน แต่ถ้าเวลาบอกดู เช่น ดูโทรศัพท์เราทุกคนจะมองไปที่โทรศัพท์ แต่ถ้าเราใช้มองเราจะไม่ได้พูดถึงการโฟกัส เช่น มองไปข้างนอกเราก็มองไปเรื่อย แต่ถ้าครูบอกว่าภูเขา ส่วนใหญ่จะเป็นดูภูเขา ถูกไหมถ้าเราต้องการให้ใครโฟกัสอะไร ส่วนถ้าพูดคำว่าเห็น เห็นคือการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยบังเอิญมาตกกระทบการมองเห็นของเรานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราเข้าใจการฟังการดูแล้ว มันคือการรับสารเข้าสู่ระบบสมองของเรา อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าสื่อ สื่อเนี่ยระวังนะจะมี2คำที่อันตรายคือสื่อกับสาร คำว่าสารเนี่ยสอเสือสระอารอเรือคือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลเราอ่านหนังสือเราได้ความรู้ความรู้คือสาร ครูบอกเราให้ไปเข้าห้องน้ำหรือให้ทำอะไรให้เรียบร้อยการบอกเราสิ่งเหล่านี้คือสารสารคือเนื้อความหรือสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการบอกไปยังผู้รับสารผู้พูดต้องการบอกไปยังผู้ฟังหรือผู้เขียนต้องการบอกไปยังผู้อ่านแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือคำว่าสื่อ แล้วสื่อคืออะไรอะครูบอสผมได้ยินบ่อยมากสื่อคือเครื่องมือในการสื่อสารฟังอีกรอบนะสื่อคือเครื่องมือในการสื่อสารแปลว่าอะไร สมมุติ ครูต้องการบอกเรื่องนี้แต่ครูใช้วิทยุวิทยุเนี่ยเป็นสื่อในการนำข้อมูลของครูส่งไปยังนักเรียน ครูอาจจะผ่านไว้บอร์ดที่ครูเขียนอันนี้ก็เป็นสื่อในการนำข้อมูลของครูส่งไปยังนักเรียนหรือบางครั้งถ้าครูพูดหน้าห้องเสียงก็เป็นสื่อคือสิ่งที่นำความรู้ที่ครูพูดเนี่ยส่งไปยังนักเรียนเพราะฉะนั้นสื่อคือเครื่องมือที่เราใช้ในการสื่อสาร โอเคนะครับเพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแน่ๆเพราะเรารับมากเลยในปัจจุบัน ถามว่านักเรียนรับจากอะไรบ้างดูตัวอย่างวิทยุ โทรทัศน์อินเทอร์เน็ตวิทยุเดี๋ยวนี้ถามว่านักเรียนรับไหมก็อาจจะพอรับบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ครูว่าถ้ารับเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่คงรับแบบเวลาเดินทางโดยรถยนต์ในบางคันใช่ไหมเปิดวิทยุ FM แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยแล้วเพราะนักเรียนหลายคนก็อาจจะเปิดผ่านจุกผ่านโปรแกรมผ่านอะไรพวกนี้ฟังเพลง2คือโทรทัศน์อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นักเรียนหลายคนก็ยังฟังเพราะบางครั้งพ่อแม่เปิดทีวีนักเรียนก็ดูตามหรือบางครั้งนักเรียนดูการ์ตูนในโทรทัศน์นักเรียนก็รับสารทางสื่อตรงนี้แน่ๆแต่ครูว่าเดี๋ยวนี้ที่บ่อยที่สุด ที่เราปฏิเสธไม่ได้คืออินเทอร์เน็ต อาจจะผ่านช่องทางโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ตรงช่องทางนี้เราจะรับสื่อเต็มๆเลย นะเราจะรับองค์ความรู้รับสิ่งต่างๆรับเรื่องราวมากมายเลยซึ่งมีทั้งเรื่องจริงบ้างเรื่องโกหกบ้างซึ่งนักเรียนต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ วิจารณญาณในการตัดสินข้อมูลต่างๆนะครับ มาดูต่อครับว่าวันนี้ครูจะพูดอะไรนะครับครูจะพูดถึงประเภทของสาร ที่ควรทราบ นะครับว่าสารที่ควรทราบเนี่ยผ่านสื่อต่างๆมันมีอะไรบ้างถ้าเราเนี่ยเข้าใจว่าสารที่เขาต้องการสื่อมาหาเราเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์อะไรเราก็จะสามารถเข้าใจเจตนาของผู้พูดได้คือบางครั้งเนี่ย นักเรียนอาจจะลุ่มหลงกับการที่เขาพูดคำพูดที่สวยหรู แต่ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ที่แอบแฝงผ่านข้อความหรือคำพูดในสารนั้นๆพูดอาจจะงงเดี๋ยวเราลองมาดูทีละตัวนะครับเขาบอกว่าประเภทของสารที่ควรทราบที่ครูยกมาวันนี้นะครับ1อันนี้ต้องเจอแน่ๆนะครับคือสื่อโฆษณาอาจจะเจอผ่านโทรทัศน์ก็ได้วิทยุก็ได้หรือเจอในโซเชียลมีเดีย Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าสื่อประเภทนี้ ผู้ฟังต้องรู้จุดหมายนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นการสื่อให้คล้อยตามอาจไม่สมเหตุสมผล ผู้ฟังเนี่ยก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองก่อนซื้อหรือก่อนตัดสินใจ การโฆษณานะครับมันคือการโน้มน้าวใจคือการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของผู้ฟังหรือผู้อ่าน ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการหลักใหญ่ สำคัญของการโฆษณาคือการที่ทำให้นักเรียน มีความรู้สึกอยากจะซื้อสินค้านั้นอยากจะทำตามที่เขาบอก การโฆษณาเนี่ยนะสิ่งที่ทำให้การโฆษณามีพลังคือการใช้ภาษาที่ แฝงไปด้วยความไพเราะหรือการอ้างเหตุผลซึ่งบางครั้งอาจจะไม่สมเหตุสมผลครูขอยกตัวอย่างที่ชัดเจนนักเรียนเคยเจอไหมครับบางครั้งพ่อแม่เราเนี่ยเดินผ่าน เจอคอร์สเสริมความงามบอกคอร์สเสริมความงามกระชับสัดส่วนลดน้ำหนักซื้อคอร์สแถมคอร์สซึ่งมันเขียนว่าคอร์สราคา 7,000 ลดน้ำหนัก แม่ของนักเรียนเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจซื้อเลย ปรากฏว่าพอซื้อคอร์สราคา 7,000 แถมคอร์สทรีทเมนต์ราคา500 บาท แต่ซื้อไปแล้วไงครูถามนิดนึงเขาโกหกนักเรียนหรือเปล่า เขาไม่ได้โกหกนะฮะมันเป็นการโน้มน้าวใจที่นักเรียนเนี่ยตีความเกินตัวบทเพราะเขาบอกซื้อคอร์สแถมคอร์สแต่ตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าแถมคอร์สอะไร เพราะการอ่านโดยเฉพาะสื่อที่เป็นโฆษณาหรือการโน้มน้าวใจพวกนี้นักเรียนต้องมีสติเพราะโฆษณาเนี่ยถามว่าวัตถุประสงค์หลักคือให้นักเรียนซื้อสิ่งเขาต้องการเขาจะใช้กลวิธีอะไรเพราะเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจสิ่งเขาพูดให้ได้มากที่สุดนะครับมีอีกตัวอย่างเช่น เวลาเราเจอยาสีฟันแปรงสีฟันเช่นยาสีฟันยี่ห้อนกม่วงยาสีฟันยี่ห้อนกม่วงยาสีฟันยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยพอนักเรียนหลายคนอ่านเจอข้อความนี้นักเรียนทำไงรู้ไหมครับนักเรียนซื้อเลยเพราะนักเรียนบอกมันดีเพราะคนซื้อเยอะนักเรียนคิดว่าคำพูดนี้ ที่เราเจอเช่นยอดขายอันดับหนึ่งเจอบ่อยมากเลยในโทรทัศน์นักเรียนเขาว่า มันสมเหตุสมผลไหมครับกับการที่ว่าพอมันยอดขายอันดับหนึ่งแปลว่าฉันต้องซื้อแปลว่ามันดี คำพูดนี้ก็เป็นหนึ่งในกลวิธีการโน้มน้าวใจโดยการอ้างสถิติมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันเป็นการโน้มน้าวใจโดยการนำอีกประเด็นหนึ่งมาพ่วงครูถามก่อน ยอดขายอันดับหนึ่งประโยคนี้แปลว่าสินค้าตัวนี้คุณภาพดีใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับคำว่ายอดขายอันดับหนึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าสินค้าตัวนี้มันอาจจะราคา5บาท10บาทคนเลยซื้อด้วยปริมาณที่มากพอซื้อด้วยปริมาณที่มากเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ทำให้ยอดขายสูงเป็นอันดับที่1ไม่แน่นะครับ สินค้าที่คุณภาพดีจริงๆมันอาจจะราคา200แต่เขาขายน้อยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น โฆษณาต่างๆเนี่ยก็จะใช้กลวิธีเหล่านี้หรือใช้ภาษาเช่น ดื่มนมกินปุ๊บสูงปราดอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเวอร์มากนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอโฆษณาเราต้องมีสติเราต้องเข้าใจหรือตีความไม่ได้ว่าเขาแอบแฝงอะไรเขาต้องการอะไรและดูว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ที่พูดตรงนี้ครูไม่ต้องการจะบอกว่าห้ามซื้ออะไรเลยนะซื้อได้แต่บางครั้งต้องอ่านแล้วก็ต้องมีสติก่อนนะครับต่อไป2นะครับสื่อเพื่อความบันเทิงเช่นเพลงเรื่องเล่าซึ่งอาจมีการแสดงประกอบด้วยเช่นนิทานนิยายสื่อประเภทละครสื่อเหล่านี้ผู้รับสารต้องระมัดระวังใช้วิจารณญาณประกอบการตัดสิน ก่อนที่จะซื้อหรือทำตาม ปัจจุบันรายการโทรทัศน์เนี่ยจะมีการแนะนำว่าแต่ละรายการเหมาะกับบุคคลเป้าหมายใด เพราะเชื่อว่าถ้าผู้ใดขาดความคิดในเชิงสร้างสรรค์แล้วเนี่ยสื่อบันเทิงอาจส่งผลร้ายต่อสังคมได้เช่น ผู้ดูเนี่ยเอาตัวการอย่างการจี้เอาตัวอย่างอย่างการจี้การปล้น การข่มขืนกระทำชำเราหรือแม้กระทั่งการฆ่าตัวตายเอาเป็นเยี่ยงอย่างในละคร คืองี้ครับสื่อบันเทิงมันก็ดีนะครับแต่ว่านักเรียนต้องมีสิ่งที่เรียกวิจารณญาณมากเลยมันให้ความบันเทิงแต่เราต้องคิดว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ฉากในละคร เรื่องนี้เคยเป็นประเด็นในข่าวหลายรอบและละครไทยในอดีตเนี่ยชอบมีการข่มขืนชอบมีฉากที่มันไม่ดีแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เหมือนกับสนับสนุนว่าอุ๊ยถ้าเราไปข่มขืนใครการข่มขืนจะเปลี่ยนแปลงคนจากคนที่ไม่รักเราให้รักเราได้เมื่อผ่านกระบวนการหรือผ่านการทำสิ่งเหล่านี้ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะเพราะฉะนั้น แม้จะเป็นละครเป็นเพลง เราก็ต้องมีวิจารณญาณเช่นเพลงเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับอย่างบางเพลงเช่นเพลงแรปบางอย่างเนี่ยมันก็มีถ้อยคำที่หยาบคายเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พยายามหลีกเลี่ยงในการใช้แต่ครูไม่ได้บอกว่านักเรียนใช้คำหยาบคายไม่ได้นักเรียนก็ใช้ได้นะครับแต่นักเรียนต้อง ดูบริบทในการใช้ไม่ใช่แบบนักเรียนเรียกครูว่ามึงอย่างเงี้ยมันก็แปลกถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รู้ว่าบริบทการสื่อสารเราเนี่ยเราควรใช้เมื่อไหร่หรือบางอย่างเนี่ยก็เคยเกิดในเหตุการณ์เช่น เคยดูเรื่องซูเปอร์แมนไหมแล้วเขาบินออกนอกหน้าต่างนะแล้วมีเด็กบางคนคิดว่าเป็นซูเปอร์แมน วิ่งออกนอกหน้าต่าง ตกลงมาตายเพราะเลียนแบบเนาะบางเขาก็บอกเลียนแบบการ์ตูนบางเขาเลียนแบบเกมแต่ก็ต้องยอมรับว่า สื่อหลายครั้งเนี่ยก็โยนความรับผิดชอบให้เกมเชียการ์ตูนเชียเพราะทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาทางสังคมหลายๆด้านเนี่ยนำมาประกอบกันนะครับต่อไปครับส่วนที่3คือข่าวสาร ข่าวสารคือสื่อประเภทนี้เนี่ยผู้รับสารต้องมีความพร้อมพอสมควรนะ ไม่ใช่เพราะว่าทุกคนรับได้นะต้องมีความพร้อมพอสมควรเพราะควรต้องรู้จักแหล่งข่าวผู้นำเสนอข่าวการจับประเด็นความมีเหตุผลรู้จักเปรียบเทียบเนื้อหาจากที่มาของหลายๆแหล่งเป็นต้น นักเรียนหลายคนคงเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยคงเคยคิดว่าโอ๊ยถ้าฉันเห็นในทีวีเป็นข่าวข้อมูลอะไรแปลว่าสิ่งนั้นเป็นข้อเท็จจริงเสมอ ครูอยากจะเตือนแบบนึงนะครับว่าถึงแม้มันจะเป็นข่าว แต่บางครั้งนะครับเป็นคนละสำนักเลย เนื้อความของมันมันอาจจะถูกถ่ายทอดผ่านคนละมุมมองหรือบางแต่ละสำนักเนี่ยก็อาจจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งแตกต่างกันแล้วก็พยายามพูดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเช่นสมมติค่ายสีน้ำเงินกับค่ายสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ายน้ำเงินก็จะพยายามอวยหรือพยายามให้ความดีความชอบกับบางอย่างค่ายสีแดงอาจจะนำเสนอความเป็นกลางหรืออาจจะนำเสนอในบางสิ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนักเรียนก็ต้องพยายามอ่าน หลายๆส่วนอย่าเสพข่าวเพียงช่องทางเดียวเราอาจจะดูทั้งช่องต่างๆด้วยเช่นยกตัวอย่างเช่นช่อง3 Nation หรืออาจจะไปดูผ่านโซเชียลมีเดียเช่นโมเมนตัมหรืออะไรก็ตามที่เป็นองค์ความรู้มากไม่ใช่ว่าตัดสินเพียงช่องเดียวเช่นดูเนชั่นบอกชื่อเนชั่นดูไวทีวีบอกชื่อไวทีวีดูช่อง3บอกชื่อช่อง3ตรงนี้มันต้องเอาทุกอย่างมาประกอบกันก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจเชื่ออย่าเสพอะไรเพียงด้านเดียวเด็ดขาดนะอันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าเราอาจจะกลายเป็นเครื่องมือหรือเราอาจจะเชื่ออะไรไปเลยก็ได้นะครับ4นะครับคือปาฐกถานะครับปาฐกถาเนี่ยเป็นเนื้อหาประเภทนี้เนี่ยจะเป็นผู้รับสารเนี่ยต้องฟังอย่างมีสมาธิมากเลยเพื่อจับประเด็นสำคัญให้ได้ว่า ต้องเชื่อหรือนำข้อมูลส่วนใดเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในความรู้เพราะเป็นการเหมือนพูดอธิบายความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นต้องมีสตินะอะไรใช้ได้ก็นำมาประยุกต์อะไรใช้ไม่ได้ก็ฟังไว้หูแล้วก็เอามาเป็นแง่คิดในชีวิตนะครับ5คือสุนทรพจน์ สื่อประเภทนี้ส่วนใหญ่จะไม่ยาวมากนะครับและมีใจความที่เข้าใจง่ายชัดเจนแต่ผู้ฟังก็ต้องรู้จักกลั่นกรองสิ่งที่ดีไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติแปลว่า เราก็ต้องฟังและคิดคือทุกอย่างมันไม่ใช่ว่านักเรียนจะทำตัวว่างเปล่าพูดปุ๊บเชื่อปั๊บไม่ได้นะครับทุกอย่างบนโลกเนี่ยเราต้องฟังและมีวิจารณญาณคือคิดและตัดสินก่อนทุกครั้งไม่มีอะไรบนโลกที่เป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามชั่งน้ำหนักทุกๆอย่างก่อนนะครับก่อนที่เรานะครับจะทำไมครับจะตัดสินอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะเห็นแล้วว่า เรื่องของสื่อนะครับการฟังการดูสื่อต่างๆเนี่ยพอนักเรียน พอครูเล่าให้ฟังแบบนี้นักเรียนจะเห็นแล้วว่าเฮ้ย ผมไม่เคยมองอะไรแบบนี้เลยบางครั้งผมดูไปปุ๊บผมฟังปุ๊บผมเชื่อเลยเพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผ่านช่องทางไหนอาจจะเป็นการได้ยินการดูข่าวผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนักเรียนต้องมีสิ่งแรกคือสติ ต้องมีวิจารณญาณนักเรียนต้องรู้จักเสพหรือทำความเข้าใจในหลายๆมุมมองคิดในหลายๆมิตินักเรียนก็จะเป็นเด็กที่เก่ง มากๆนะครับ วันนี้เห็นไหมว่าเราได้ความรู้มากๆเลยถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจในประเด็นเหล่านี้นะครับนักเรียนก็สามารถทำไมครับทบทวนบทเรียนของเราได้นะครับที่หนังสือภาษาไทยป.3 เล่ม1นะครับของอักษร ต้องทบทวนเราจะได้แบบเก่งขึ้นนะครับวันนี้นักเรียนทุกคนเก่งมากตั้งใจมากๆเลย เที่ยวหลังเนี่ยดูโทรทัศน์อ่านสื่อต่างๆก็อย่าลืมนำความรู้ตรงนี้ลองมาประยุกต์และลองคิดและพิจารณาซิว่าเขามีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าการดูการฟังจะสนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับพบกันคาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education